มือถือ Vivo ย้ายข้อมูลจากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่แบบง่ายๆ ทำเองที่บ้านได้เลย ทำไงไปดูกันเลยครับ ก่อนที่จะไปดูฝากคนละหนึ่งแชร์ด้วยนะ ในคลิปนี้ผมจะทำช้าๆ ถ้าเพื่อนๆดูไม่ทันให้กดหยุด แล้วก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะใช้โทรศัพท์มือถือรุ่น Vivo ทั้งสองเครื่อง โดยเครื่องเก่าจะเป็น Vivo วี ยี่สิบเอ็ด ห้า จี ส่วนเครื่องใหม่จะเป็น Vivo วี ยี่สิบสาม อี ห้า จี นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆมาหาแอปที่มีชื่อว่า Easy Share อันนี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปโหลดเพิ่มนะครับสำหรับมือถือ Vivo เนี่ยจะมีติดมากับเครื่องเลย แต่ถ้าใครไม่มีก็ให้ไปโหลดที่ Play Store นะครับ โอเค ก็กดเข้ามาที่แอปพร้อมกันได้เลยครับ เรามาดูที่เครื่องเก่ากันก่อนนะครับ ให้เลือกมาที่คำว่าโคลนโทรศัพท์สีเขียวตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเลือกคำว่านี่คืออุปกรณ์เก่ากดเข้ามาครับ มันจะขึ้นตัวสแกน คิว อาร์ Code แบบนี้นะครับ โอเคต่อมามาดูที่เครื่องใหม่อันนี้นะครับ ให้เลือกมาที่คำว่าโคลนโทรศัพท์ครับผม เสร็จแล้วมาเลือกคำว่านี่คืออุปกรณ์ใหม่จะเป็นสีเขียวแบบนี้กดเข้ามาครับ แล้วเลือกระบบให้เลือกไปที่คำว่า Android ครับ ตรงนี้จะขึ้น คิว อาร์ Code ขึ้นมาและรหัสผ่านอะไรต่างๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเครื่องเก่าเนี่ยมาสแกนกับเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตปิด คิว อาร์ Code ไว้ก่อนเด้อ โอเค เมื่อทำการสแกน คิว อาร์ Code แล้วนะครับ ตรงนี้เราก็เลือกได้เลยนะครับว่าเราจะส่งข้อมูลอะไรบ้างไปที่เครื่องใหม่ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเราต้องการจะโคลนแค่ข้อมูลแอป เราก็เลือกแอปนะครับ เสร็จแล้วกดถัดไปครับ ตรงนี้ให้ใส่รหัสผ่านหน้าจอเด้อ เสร็จแล้วกดตรงนี้ครับ กดตกลงครับ กดคำว่าเริ่มการโคลนครับ นี่ ตรงนี้ให้รอสักครู่นะครับ ระบบกำลังทำการโอนย้ายข้อมูลมาที่เครื่องใหม่นะ จะช้าจะเร็วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลของโทรศัพท์นะครับว่ามีมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ความเร็ว ซี พี ยู ของโทรศัพท์แต่ละเครื่องด้วยนะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้มันครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปได้เลยนะ ถ้าเครื่องเก่ามันวิ่งเร็วกว่าเครื่องใหม่ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ ปล่อยให้มันครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองอันเด้อ ถ้าเครื่องเก่าขึ้นมาหน้านี้แสดงว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดคำว่าเสร็จสิ้นตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องใหม่ก็ให้เพื่อนๆมากดที่ตรงนี้นะคำว่าเริ่มต้นการใช้งานโทรศัพท์เครื่องใหม่ กดเข้ามาได้เลยครับ แค่นี้นะครับ ข้อมูลแอปพลิเคชันต่างๆที่เราเลือก มันก็จะถูกโอนย้ายมาที่เครื่องใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ในกรณีนี้ถ้าเพื่อนๆย้ายข้อมูลมาแล้ว พวกแอปธนาคารอะไรต่างๆมาแล้วเนี่ย เราต้องมีการล็อกอินเข้าไปใหม่นะครับ เพราะว่าบางครั้งข้อมูลส่วนตัวข้อมูล พี พี ไอ บางอย่างเนี่ย มันก็อาจจะมาไม่หมดก็ให้เราทำการล็อกอินเข้าไปใหม่ ความรู้ ไอ ที แบบนี้ง่ายอีหลี เพื่อนๆทุกคนก็ลองไปทำดูนะครับ ในคลิปหน้าอยากให้ย้ายรุ่นอะไรอีก คอมเมนต์มานะครับ